สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy ในที่สุดก็เดินทางมาถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายหรือว่ารอบรองชนะเลิศแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2021 ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยนะคะ ที่จังหวัดโคราชนั่นเองค่ะ โดย 4 ทีมสุดท้ายนะคะที่เข้ามาในรอบนี้ได้นะคะ ก็มีสโมสรอัลไทค่ะ ตัวแทนจากคาซัคสถานค่ะ สโมสรไซป้าค่ะ ตัวแทนจากอิหร่านค่ะ และสโมสรนครราชสีมาคิวมินซี VC ตัวแทนจากประเทศไทยค่ะ และอีกหนึ่งทีมนะคะที่เข้ามาสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายได้ก็คือสโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทคตัวแทนจากประเทศไทยเช่นเดียวกันค่ะ โดยการแข่งขันรอบ 4 ทีมสุดท้ายนี้นะคะ ที่เราจะหาเพียง 2 ทีมเท่านั้นที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศกันนะคะ จะจัดขึ้นในวันนี้เลยค่ะ วันที่ 6 นะคะ เวลา 15:30 น.จะเป็นการพบกันของสโมสรอัลไทเจอกับสโมสรไซป้านะคะ ส่วนคู่เอกของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือสโมสรนครราชสีมาคิวมินซี VC จะพบกับสโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทคนะคะ ในเวลา 18:30 น.ค่ะ ผลการแข่งขันในวันนี้นะคะ ถ้าใครชนะก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทันทีเลยค่ะ แต่ถ้าใครแพ้นะคะก็ต้องตกไปชิงอันดับที่ 3 ค่ะ เรียกได้ว่าอาจจะผิดคาดนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็หวังว่านะคะ ทีมสโมสรนครราชสีมาคิวมินซี VC เนี่ยจะต้องได้เข้าชิงชนะเลิศอันดับ 1 กับทีมสโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทคแน่นอนเลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ ผลการแข่งขันก็ไม่ได้ออกมาอย่างที่แฟนๆ หรือว่าใครหลายๆคนคาดไว้ เพราะว่าผลการแข่งขันนะคะ มันส่งผลทำให้ตัวแทนจากประเทศไทยเนี่ยทั้ง2สโมสรเนี่ยต้องมาเจอกันในรอบรองชนะเลิศซะอย่างนั้นนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ จะต้องได้เข้าไปชิงชนะเลิศอย่างแน่นอน ไม่รู้ว่าจะเป็นนครราชสีมาหรือว่าสุพรีมชลบุรีอีเทคนะคะ ก็เพื่อนๆทุกคนสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง PPTV นะคะ วันนี้เวลา 18:30 น.ค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดแชร์ให้กับช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการ Volley Crazy ได้ใหม่ทางช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ